ก็สวัสดีครับ นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปหาสัญญาณอยู่นะครับ นี่ ขึ้นไปหาสัญญาณบนเขา ก็มานอนไร่นะครับ มาได้วันนี้วันที่ 2 แล้ว <laughs> เหนื่อยมาก ขึ้นไปข้างบนนู่น ขึ้นไปหาสัญญาณ ข้างล่างบ้าน ข้างล่างบ้านไม่มีสัญญาณ โอ้ นี่ใส่ เห็นไหม ใส่กางเกงสเตย์ตัวหนึ่ง โอ้ แล้วก็เสื้อตัวหนึ่ง เพราะอยู่ไร่นะ ไม่ได้อยู่ไปทำอะไร อยู่ไร่ เดี๋ยวจะไปทำอะไรหรือทำไร่เนี่ย ค่อยใส่กางเกง เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยเอาเรื่องเลย
โอเค
ขนาดฟิตแล้วนะเนี่ย เหนื่อยเอาเรื่องเลยอะ ขึ้นหาสัญญาณอยู่นะ นี่ เห็นข้างหลังไหม นี่ นู่นภูเขา พระอาทิตย์ เหนื่อยน่าดู นี่เห็นนะ แป๊บนึงนะ เห็นไหม นี่ขึ้นเขา ขึ้นอย่างเดียวนะ นี่ทุกคนดู นี่แบบมันก็ชันนะ แต่ว่าที่จริงมันชันมาก ดูนี่ไม่ชันนะ ดูมันเนี่ย ไม่ชัน แต่ว่าที่จริงนี่ชันมากเลย ขนาดนี้เห็นว่ากล้ามขา กล้ามขาเนี่ย ขึ้นไม่ไหวเลย เหนื่อยอยู่นะเนี่ย เหนื่อยเอาเรื่องเลย อ้อ ภูเขา นี่เห็นป่ะ สวยมาก นี่ นี่เห็นป่ะ นี่ไร่พวกผมนะ นี่ ข้างล่างนี่ ต้น หลังจากต้นกล้วยเนี่ย ภูเขา อ้าว นี่ภูเขาอย่างเดียว เฮ้ย เหนื่อยจนบ้าเลย นอนอยู่ไร่เนี่ยแหละ ก็แบบนี้แหละ
โอเค
นี่ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ หาสัญญาณก่อน นี่ ฝั่งนี้ก็ภูเขา ฝั่งนี้อะ ฝั่งนี้ก็ภูเขา นี่เห็นไหม หาสัญญาณแป๊บนึงนะ ขึ้นมาเหนื่อยน่าดูเลยนะเนี่ย ก็กราบสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็ผมได้หาสัญญาณได้แล้วครับ คุยกับน้องเขาแล้ว แล้วก็แม่โทรหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าแม่ปิดโทรศัพท์ไว้แล้ว นี่ บรรยากาศรอบๆ เลย สวยไหมครับ นี่ นี่ไร่ นู่นๆ ฝั่งนู้นเป็นไร่นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินลงแล้ว เดินตามเนี่ย ตามทางฝั่งนี้เลยเนี่ย เห็นไหม นี่ บรรยากาศสวยๆ เลย เห็นไหม เดี๋ยวดูซูมให้ นี่ หมอกขึ้นเลยนะ มันเป็นแบบอะไรนะ ก้อนเมฆเนี่ยลงมา เป็นหมอกเลย เห็นไหม นี่ขึ้นมาหมดแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้น นี่ก็ขึ้น ขึ้นรอบ ขึ้นทั่วเลย <coughs> ก็ตอนนี้ลง <laughs> ขึ้นมาลำบาก ลงก็สบาย
Okay.
นี่กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะผมถือโทรศัพท์ กล้องจะสั่นหน่อยนะ นี่เห็นไหม ลงมาเลย นี่ ลงมาตามมาเลย ทางสวยๆ <laughs> ลงลำบาก ลงนี่ต้องเหยียบนี่ เหยียบลงนะครับ ต้องเหยียบเบรกเต็มที่ แล้วก็เหยียบเบรกหลังเต็มที่ แล้วก็เบรกหน้าก็ประมาณ ส่วนขึ้นก็สบายครับ ใช้เกียร์ 1 ขึ้นเท่านั้น เกียร์ 2 ขึ้นไม่ไหว นี่ทางเห็นไหม ข้างบนนี่เห็นไหม ขึ้นลำบากมาก ดู นี่ทุกคนดูเหมือนนี่ไม่ชันนะ แต่ว่าความจริงนี่ชันมาก นี่ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ข้างล่างนี่ชัน ชันมากเลย เห็นไหม ทางอะไรวะเนี่ย ที่ภูเขาเนี่ย เราใช้สำหรับนี่ขนของนะครับ ขนขึ้น นี่ทาง เห็นไหม ก็ <coughs> ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็ <laughs> อยากให้ถ่ายแค่คลิปสั้นๆ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูครับ ก็มีแค่นี้ครับ แค่นี้นะ